สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และก็คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดข่าวสารเกี่ยวกับนะคะ ได้ไปฟังช่องของช่างตั้มเนาะ ที่ออกมาเปิดเผยนะคะ เปิด เปิดโปงใครบางคนนี่แหละค่ะ ว่าเมื่อก่อนนะคะ อยู่กับลุงกับป้า ก็ส่งข้อมูลออกจากตรงนั้นน่ะให้คนอื่นนะคะ เอามาโจมตีเนาะนะคะ หมายถึงใครทุกคนก็คงรู้แล้วแหละเนาะ คือเวลามันก็เหมือนกับนะ ที่ ที่ช่างตั้มเขาพูดนี่แหละค่ะ คือเราสงสัยนะคะ บางทีก็มี มี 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 มีคนโทรหา แล้วก็เล่าเรื่องราวให้กันฟังนี่แหละค่ะเนาะ ว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้ ตรงนี้เป็นอย่างนี้ ก็เหมือนทุกครั้งแหละ บางทีคนที่เราให้ ให้ไปเห็นช่วง ช่วงที่เขามาแอบถ่ายตอนรื้อปู ก็คือเขาก็ได้ค่าสินน้ำใจนั่นแหละค่ะ ว่ามาทำตรงนี้ให้หน่อยนะ ทำตรงนี้ให้หน่อยนะ ก็จะมีสินน้ำใจให้ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้ว มายเลิฟ เจ ก็เชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าตรงนั้นมันมีอยู่แล้วแหละ สินน้ำใจที่ให้ไป คนเราจะวานใครให้ไปทำอะไรให้ มันต้องมีสินน้ำใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีสินน้ำใจให้เลย เขาถึงจะไปทำให้เรา ถ้าจะบอกให้เขาทำให้เราฟรีๆน่ะนะคะ มันก็คงไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นการทำบุญ โอเค เราขอบอกว่าร่วมทำบุญตรงนี้นะ เขาทำให้อยู่แล้ว เพราะนั่นคือการทำบุญนะคะ เวลาเราโอนไป เราก็โอนทำบุญ เขาก็ทำให้กันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นบุญกุศลที่เราร่วมกัน แต่ถ้าบอกว่าให้ไปทำตรงนี้ ไปถ่ายตรงนี้นะคะ เอาข้อมูลตรงนี้มาให้หน่อยเนี่ย มันต้องมีเหรอคะ สินน้ำใจที่ให้เขาถึงจะไปทำให้ ถ้าไม่มีสินน้ำใจก็คงไม่มีใครไปทำให้เราฟรีๆอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วสิ่งที่เราติดตามมาเนี้ยนะคะ ที่บอกว่านะคะ อยู่ด้วยกันมานาน รักและเข้าใจกัน เห็นอกเห็นใจกันเนี่ย สิ่งนั้นที่พูดออกมาทุกวันนี้มันก็คงไม่มีอยู่จริงใช่ไหมคะ หรือว่าวันที่พูดวันนั้นพูดไปเพราะอยากจะพูด แต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่พูด ประมาณนั้นละมั้งนะคะ มันจึงมีวันนี้ออกมาใช่ไหมคะทุกคน ถ้าคนเรานะคะ มีความรักความเห็นอกเห็นใจ คบกันมานาน อยู่ด้วยกันมานานเนี่ยนะคะ เวลาเกิดเรื่องอะไรเนี่ย เราย่อมรู้ว่าคน เพื่อน นะคะที่คบกันมาเป็นแบบไหนใช่ไหมคะทุกคน ต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นแบบไหนมีนิสัยใจคอแบบไหน แต่ถ้ามาโกรธมาเกลียดกัน เพราะคนอื่นมาพูดอย่างโน้นพูดอย่างนี้พูดอย่างโน้นพูดอย่างนี้แต่ไม่เชื่อ ใจตัวเองไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็นเนี่ย เขาก็เรียกว่าไม่ใช่มิตรแท้ไม่ใช่เพื่อนแท้หรอกค่ะนะถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ก็เหมือนกับคนในครอบครัวของป้านั่นแหละค่ะเนาะ ทั้งๆที่รู้นิสัยใจคอของพี่ของพี่เขยหรือว่า คนในครอบครัวตัวเองว่าเป็นแบบไหนนะคะ แต่ก็ยังไม่วายที่จะเอ่ยนะคะสงสัยคำนั้นออกมา เพราะไม่เชื่อสายตาตัวเองไม่เชื่อใจตัวเองนะคะไม่เชื่อความรู้สึกตัวเองไงคะไปเชื่อคนอื่นไปฟังคนอื่นเยอะมันจะมีคำเหล่านั้นออกมาจากปากไงคะเพราะว่าไม่เชื่อใจตัวเองไม่ยึดมั่นไม่แน่ ไม่ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่แน่นอนนะคะ ไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อความรู้สึกตัวเองไม่เชื่อสายตาตัวเองไม่เชื่อหูตัวเองนี่แหละค่ะ ไปเชื่อคนอื่นที่เขาอยู่ตั้งไกลแสนไกล นะคะแต่คนรอบตัวรอบข้างรอบกายหรือคน ที่อยู่ด้วยกันไม่เชื่อเห็นไหมคะมันจะมีสิ่งเหล่านี้ออกมาให้เราเห็นทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะเนาะ เราก็ฟังนะคะในสิ่งที่ช่างตั้มพูดนั่นแหละค่ะแล้วก็เราก็มองเห็นภาพ พอช่างตั้มพูดแบบนั้นเรามองเห็นภาพหมดเลยแหละค่ะ เพราะว่าเราติดตามข่าวนี้มาเกือบจะสี่ปีแล้วใช่ไหมคะ เอฟ ซี ลุงป้า เราตามข่าวนี้มา เท่าๆกันน่ะเวลาช่างตั้มพูดอะไรออกมานี่มองเห็นภาพหมดเลยนะคะทุกคนมองเห็นเลยว่า เป็นแบบไหนนะคะก็ดูกันไปนะคะทุกคนเพราะบางทีเราเข้าไปฟังเขานะคะมันก็ คือเมื่อก่อนกับตอนนี้ไม่เหมือนกันเลยค่ะ เป็นหน้ามือหน้ามือเป็นหลังมือนั่นแหละค่ะเนาะ ก็ว่ากันไปค่ะ ก็ห้ามความคิดความรู้สึกเขาไม่ได้เนาะนะคะถ้าเขาไม่เชื่อมั่นในในในสายตาในความรู้สึกของเขาแต่เขาไปเชื่อคนอื่น ไปเชื่ออะไรที่โดนมาเป่าหรือว่าเพราะว่าแต่ก่อนน่ะ เวลาเราคอมเมนต์อะไรไปเนี่ย นะคะแกอ่านไม่เข้าใจตีความหมายไม่ไม่แตกว่าเราเขียนอะไรไปแกก็ด่าแล้วอะนะคะ และนับภาษาอะไรนะคะ ที่จะ ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนเนาะเราก็ได้ฟังนะและ เอฟ ซี ลุงพลก็คงได้เห็นเองแหละเนาะ เอฟ ซี ป้าก็คงได้เห็นเองกันแล้วค่ะเนาะ มาแล้วพี่เจก็เลย มาเล่าเรื่องนี้แหละค่ะแล้วก็ อีกเรื่องคืออะไรนะ มายเลิฟ เจ ว่าจะพูดลืมไปแล้วว่าพูดเรื่องนี้ก็เลยลืมเรื่องนั้นเลยค่ะว่าจะพูดสองเรื่องในคลิปนี้นะคะ แต่ดันลืมพูดมากแล้วก็คอแห้ง พอคอแห้งแล้วก็เริ่มจะไอนะคะทุกคน ก็คือ เกี่ยวกับสาว สาวนั่งเทียนเขียนข่าวเนาะที่ไปฟังช่องคุณปุ้ยพีนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ น้องติ๊กกี้นี่ก็ไปดูให้นะคะ แต่ว่าเป็นช่วงที่เรายุ่งนะคะทำโน่นทำนี่ก็ได้ฟังอย่างเดียวบางทีก็ทำกับข้าวไปด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ไม่ได้คอมเมนต์นะ แต่ฟังฟังให้อยู่นะคะ กับน้องติ๊กกี้ที่ คุณปุ้ยพีลงแล้วก็น้องติ๊กกี้ขึ้นต่อนั่นแหละค่ะเนาะก็วนเวียนไปดูกันนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้เนาะก็พูดถึง คุณปุ้ยพีที่พูดถึง สาวนั่งเทียนเนาะวันนี้นะคะที่ เอา เหมือนกับว่า จะทำให้เขา ไม่ชอบลุงไม่ชอบป้านั่นแหละคือเราเราได้ยินสิ่งนี้บ่อยมากอยู่แล้วเนาะสำหรับสาวนั่งเทียนเขียนข่าวนี่แหละค่ะ ก็คือ เอาสิ่งโน้นมาจับใส่สิ่งนี้ สิ่งนี้มาจับใส่สิ่งโน้น ก็โยงไปหาคนโน้นโยงไปหาคนนี้นั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจเจไม่อยากเข้าไปฟังแล้วเข้าไปฟังทีไรบางที คำที่เขาพูดแต่ละอย่างนะนะคะ คือ เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแต่คำพูดหรือ การบูลลี่มันเยอะเกินไปนะคะ บูลลี่กระทั่งเด็กหรือพูดอะไรที่มัน อยู่ใต้สะดือเกินไปนะคะ คืออายุเราเยอะแล้วอ่ะมันมันไม่ควรจะพูดวนไปตรงนั้นหรอกค่ะ ในในความรู้สึกของเราเนาะนะคะ มันไม่ควรจะพูด อะไรมาโยงลงตรงนั้นหรอกค่ะ เพราะแก่กันทุกคนแล้วนะคะ ฝรั่งมันก็ไม่ไม่ใช่ว่าฝรั่งจะต้องการตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ บางที อายุเยอะแล้วต่างคนต่างอยู่นะคะ ก็คืออยู่แบบ เป็นสามีภรรยาแต่อยู่แบบกันแบบเพื่อนก็มีเยอะแยะค่ะ เพราะว่ามันหมดวัยกันแล้วนะคะ นอกจากจะเจอคนที่แบบ อันนั้นแหละค่ะ คือความต้องการเกินไปนั่นแหละ มันถึงจะ วกไปหาแต่คำว่าใต้สะดือนั่นแหละค่ะเนาะ แก่แล้วก็นั่งสมาธิถ้าคิดถ้าคิดแต่เรื่องนั้นก็ใช้สมาธิสวดมนต์นะ <coughs> นะเห็นไหมพูดเยอะแล้วเริ่มไป คอแห้ง คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไม่อยากพูดถึงเนาะนะคะ ก็เขา วนไปแต่เรื่องเดิมเราก็ไม่เข้าไปฟังแล้วล่ะค่ะเนาะ ก็คือแก่แล้วก็ทำใจค่ะทำใจเนาะ เข้าวัดสวดมนต์ สวดมนต์ไหว้พระจะได้ไม่ต้อง ฟุ้งซ่านเกี่ยวกับ เรื่องใต้สะดือแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะคะฝาก เอฟ ซี ลุงป้านะคะ ใครพอมีกำลังสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะ ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้าแล้วก็ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ